สวัสดีครับผมอ่ะกลับมาเจอกันเลยนะครับ วันนี้มีมาเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อผมลงคลิปใหม่จะได้ เห็นคลิปเป็นคนแรกเลยนะครับผมมาวันนี้พามาดูเพิ่งเข้าใหม่อีกแล้วครับผมวันนี้ มีมาเสนออีกหนึ่งคันเป็น Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบโฉมสี่ร้อยนะครับผมอ่าคันนี้เป็นสองร้อยห้าสิบนะครับแต่โฉมสี่ร้อยสวยๆสภาพคือบอกเลยว่ามือหนึ่งโอ้โหสวยจัดนี่ครับมาเรามาดูรอบคันกันครับผมก็ดูข้างหน้าก่อนเลยนะครับผมจานบงจานเบรกดูใสๆเลยนะครับผ้าเบรกเต็มดูเครื่องข้างในอ่าผ้าเบรกเต็มคอท่อยังใสๆอยู่เลยครับผมอ่ายางเหลือๆใช้ยาวๆดูคอท่อเครื่อง ไม่ต้องบอกเลยครับผมไม่มีตำหนินะครับคันนี้บอกเลยว่าไม่มีตำหนิอ่ะสวยๆแบบนี้เลยครับผม Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ โฉมสี่ร้อยนะครับผมโฉมนินจาสี่ร้อยเหมือนกันเลยครับผมอ่ะดู เหมือนกันคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมอ่า สามารถทักสอบถามได้ครับผมได้ สวยๆแบบนี้เลยครับอ่ะมาดู ข้างหลังข้างหน้าโอ้โหไม่มีตำหนิครับคันนี้คือเดิมๆนะครับผมคันนี้เดิมๆเกือบทั้งคันนะครับมีแต่งมาเล็กน้อยครับท่อ โยชิมุระไม่ใช่นะครับติดอย่างเดียวนะครับอ่าติดสติกเกอร์มาแล้วก็มีปลอกแฮนด์กระจกที่แต่งมาครับผมอ่าปลอกแฮนด์กระจกที่แต่งมาท้ายเดิมอยู่นะครับยังเป็นท้ายเดิม ท้ายเดิมจากโรงงานดูข้างหลัง จานบงจานเบรกผ้าเบรกเต็มอ่ายางเหลือๆใช้ได้ยาวโซ่สเตอร์ใหม่ อ่าใช้ยาวเลยครับผม ดูสวยๆแบบนี้เลยนะครับเอกสารครบนะครับผมพรบภาษี พร้อมโอนสามารถสดผ่อนก็ได้อ่า สวยๆแบบนี้เลยครับผมอ่าสำหรับลูกค้านะครับผมที่สนใจนะครับผมทักเข้ามาสอบถามผมก่อนได้ครับจะสดจะผ่อนมาคุยกันคันนี้ออกรถเพียงแค่ สามพันหกร้อย บาทอ่ะมีดาวนิดหน่อยแล้วก็ผ่อนสบายอ่า มีดาวนิดหน่อยผ่อนสบายคันนี้สวยๆเลยอ่าถ้าเข้ามาสอบถามก่อนได้หรืออยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงหรือจะมาทดลองขับได้ครับผมยินดีทางร้านยินดีให้บริการนะครับผมอ่ะมาเรามาดูเลขไมล์กันนะผมคันนี้ไมล์อยู่ที่ ดูไมล์ หนึ่งห้าเจ็ดสี่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลโอ้โห นี่ครับกุญแจอีกดอกยังอยู่ในซองอยู่เลยครับผมอ่า ไม่ได้ใช้เลยซื้อมาแล้วจอดอย่างเดียว อ่าสวยๆครับเอกสารครบ book service ครบทุกอย่างนะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนอ่าสำหรับลูกค้าอยากจะได้นะครับผมจะสดก็ได้จะผ่อนก็ได้อ่าถ้าเข้ามาก่อนได้ครับผมสวยๆแบบนี้เลยครับผมอ่า อ่ะเรามาดูข้างนี้กันสวยๆ ดู ยางล้อสวยๆเลยครับผมล้อมาเช็ดที่นี่ สติกเกอร์นะครับผมของจริงน่าจะหลายตังค์อยู่ครับดู ข้างใน ผมจะถ่ายให้ดูทุกที่นะครับผมอ่ามีตำหนิตรงไหนผมก็บอกกับลูกค้าตรงๆเลยอ่าเอาที่ลูกค้ารับได้นะครับอ่า สวยๆเลยดู ไม่มีตำหนินะครับผมว่าคันนี้ อ่าสีดำด้วยโอ้โห สวยๆเลย อ่าร้านอยู่สมุทรสาครนะครับผมลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงทักมาสอบถามก่อนได้ครับร้านอยู่สมุทรสาครมหาชัยพระรามสองอ่าทางร้านมีรับประกันสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับถ้าซื้อจากทางร้านไป รับประกันสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลถ้ามีปัญหาเข้ามาหาที่ร้านได้ตลอดรับประกัน เอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะครับผมมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำออกคนเดียวได้เลย เจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะครับผมอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้ามีเข้ามาใหม่ สิบกว่าคันเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผมอ่ะ อาร์ สาม จองไปแล้วเพิ่งเข้ามาได้สองวันเองจองไปแล้วครับคันนี้ อาร์ สาม สวยๆเลยครับผมปีสองพันยี่สิบ ลูกค้าคนไหนสนใจครับต้องรีบทักครับผมเดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ